ทะเลาะ 争吵 ทะเลาะ 争吵 ด่า ด่า ดอ อา ดา เอก ด่า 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 这个ด่า要拉长音 ด่า ด่า ด่า是骂 ด่า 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 骂 ด่า โดนด่า โดน是被 โดนด่า 被骂 ตะโกนด่า ตะโกน ตะโกน是大声 ตะโกนด่า 大声骂 ตะโกนด่า 大声骂 ด่าคำหยาบ ด่าคำหยาบ 骂髒话 ว่า ว่า วอ อา วา เอก ว่า ว่า 一说话 讲话，二说别人 讲别人 ว่า ว่า โดนว่า โดนว่า 被人说 被人讲 โดนว่า โดนว่า แกล้งว่า 假装讲人 数落对方 แกล้ง แกล้ง แกล้ง它是假装 แกล้งว่า 假装讲人 数落对方 ว่าอะไร ว่าอะไร 说什么 อะไร是什么 ว่าอะไร 说什么 ทะเลาะ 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 吵架 ทะเลาะ 吵架 ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน กัน是彼此 ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน 彼此吵架 ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน 彼此吵架 เพราะ เพราะ 因为 好听 เพราะ เพราะว่า เพราะว่า 因为是 ว่า ว่า都后面都是句子 เพราะว่า什么什么 因为是 然后就加句子进来 เพราะว่า พูดเพราะ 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 讲话声音和用词好听 พูดเพราะ พูดเพราะ เพลงเพราะ เพลงเพราะ 歌好听 เพลงเพราะ เพลงเพราะ 歌好听 ทะเลาะ ทะเลาะ 吵架 ทะเลาะ ทออะทะ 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 อ 这个前面是 a 后面是 r 跟 อะ 它是发อ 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 ลอ อ เลาะ ลอ อ เลาะ ลอ อ เลาะ ทะเลาะ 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 这个ทะเลาะ它是发泰语低的音，低的音就是发波浪的音，因为ทอทหาร跟ลอลิง它是低子音，低子音结合短母音，没有声调，它会发低的音，发低的音就是波浪的音。ทะเลาะ ทะเลาะ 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 吵架。เพราะ เพราะ 一因为，二好听。พอ รอ พอ รอ要同时发音，พอ รอ อ เพราะ พอ รอ อ เพราะ พอ รอ อ เพราะ เพราะ 一因为，二好听，เพราะ เพราะ เพราะ แกล้ง แกล้ง กอ ลอ แอ งอ แกลง โท แกล้ง 这个กอไก่跟ลอลิง要同时发音，不用卷舌，可是嘴巴点扁扁。แกล้ง แกล้ง กอ ลอ แอ งอ แกลง โท แกล้ง กอ ลอ แอ งอ แกลง โท แกล้ง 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 一假装，二逗，恶作剧，แกล้ง แกล้ง แกล้งว่า แกล้งว่า 假装讲人，说对方。ชอบแกล้ง ชอบแกล้ง 喜欢做恶作剧。ชอบแกล้ง ชอบแกล้ง 喜欢做恶作剧。โดน โดน โดน ดอ โอ นอ โดน ดอ โอ นอ โดน โดน是被，被弄，โดน โดนด่า โดนด่า 被骂。โดนว่า โดนว่า 被人说，被人讲。โต้แย้ง โต้แย้ง โต้แย้ง 争议。พูดโต้แย้งกัน พูดโต้แย้งกัน 彼此讲话争议。พูดโต้แย้งกัน พูดโต้แย้งกัน กัน 这个กัน它是彼此，它是发短音。กัน 这个กัน要发短音，กัน是发短音。พูดโต้แย้งกัน พูดโต้แย้งกัน การพูดโต้แย้ง การพูดโต้แย้ง การ กอ อา รอ การ กอ อา รอ การ การ放在哪个生词？
会让那个生词变成名词。这个การ要发长音，พูด是讲话，การพูดโต้แย้ง การพูดโต้แย้ง 讲话争议的事情，การพูดโต้แย้ง ตะโกน ตะโกน它是大声喊或是大声叫，大声叫人，ตะโกน ตะโกน ตะโกน 大声喊或是大声叫，ตะโกน ตะโกน ตะโกนด่า ตะโกนด่า 大声骂 ตะโกนด่า 大声骂 ตวาด ตวาด 出声出气或是喷怒大声地说 ตวาด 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 这个ตอเต่า ตอเต่า要读ตะ ตะ ตอเต่า要读ตะ ตะ 然后因为ตอเต่า它是终止音，ตอเต่า是终止音，วอแหวน วอแหวน是低子音，它会有หอ放在前面，หอ วอ อา ดอ วาด หอ วอ อา ดอ วาด ตวาด ตวาด 出声出气 喷怒大声地说 ตวาด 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 这个是老板ตวาด ตวาด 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 โดนตวาด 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 被喷怒大声地说 เพื่อนตวาด เพื่อนตวาด เพื่อน เพื่อน是朋友 เพื่อน是朋友 เพื่อน เพื่อนตวาด เพื่อนตวาด 朋友喷怒大声地说 เพื่อนตวาด เพื่อนตวาด 朋友喷怒大声地说 เพื่อนตวาด เพื่อนตวาด ตะคอก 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 ตะคอก它也是出声出气，大声恐吓，它比较类似偏是大声恐吓 ตะคอก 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 โดนตะคอก โดนตะคอก 被大声恐吓 โดนตะคอก โดนตะคอก 被大声恐吓 เถียง เถียง เถียง是顶嘴 เถียง เถียง是顶嘴 เถียง เถียง เถียงกัน 顶嘴小吵架 顶嘴小吵架 เถียงกัน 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 ขึ้นเสียง ขึ้นเสียง ขึ้นเสียง是用在大声不高兴。ขึ้น是上 ขอ อึ นอ ขึน โท ขึ้น ขอ อึ นอ ขึน โท ขึ้น ขึ้น是上 ขึ้น ขึ้น เสียง เสียง สอ เอีย งอ เสียง สอ เอีย งอ เสียง เสียง是声音 เสียง是声音 ขึ้นเสียง ขึ้นเสียง 大声不高兴ขึ้นเสียงใส่ ขึ้นเสียงใส่ ใส่在这边它是讲话骂人的，ขึ้นเสียงใส่就是大声骂人的意思。ขึ้นเสียงใส่ ขึ้นเสียงใส่，不高兴的大声讲话。เสียเสียหายหาย เสียเสียหายหาย เสีย是一东西坏掉，二是缴费，เสีย หาย 一是失去，二是病好，หาย หาย เสีย跟หาย เสีย后面有ไม้ยมก ไม้ยมก 这个ไม้ยมก它放在哪个字？ไม้ยมก要再一次，要重复前面的生词，再读一次。เสีย เสีย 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 หาย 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 เสีย เสีย หาย หาย เสีย เสีย หาย หาย เสีย เสียหาย หาย 是用在败坏或搞坏别人的名声。เสีย เสีย หาย หาย เสีย เสีย หาย หาย。如果只讲เสียหาย两个，没有重复讲，就讲เสียหาย เสียหาย是损失或是损坏。เสียหาย เสียหาย เสีย เสียหาย หาย เสีย เสียหาย หาย，它就是败坏或搞坏别人的名声，败坏或搞坏别人的名声。เสีย เสียหาย หาย เสีย เสียหาย หาย ด่าเสีย เสียหาย หาย ด่าเสีย เสียหาย หาย 無禮地骂人。ด่าเสีย เสียหาย หาย ด่าเสีย เสียหาย หาย ว่าเสีย เสียหาย หาย ว่าเสีย เสียหาย หาย 無禮地講人。ว่าเสีย เสียหาย หาย 無禮地講人。เพื่อน เพื่อน เพื่อน是朋友，เพื่อน เพื่อน是朋友，เพื่อน เพื่อน เพื่อน 朋友，เพื่อน เพื่อน 朋友，เพื่อน 这个是เพื่อน 朋友。คำหยาบ คำหยาบ คำ它是一句一句的，หยาบ它是粗，หยาบ是粗，คำหยาบ คำหยาบ它就是髒话，คำหยาบ 髒话，คำหยาบ คำหยาบ 髒话。พูดคำหยาบ พูดคำหยาบ พูดคำหยาบ 讲髒话，พูดคำหยาบ 讲髒话。ด่าคำหยาบ ด่าคำหยาบ 骂髒话。ด่าคำหยาบ ด่าคำหยาบ ทั้งคู่ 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 ทั้ง它是整个，คู่它是一双，ทั้งคู่ ทั้งคู่ 两个人，ทั้งคู่ ทั้งคู่ 两个人。ใส่ ใส่ ใส่ 一是穿，二是加或是放，ใส่ ใส่ 三是用在打或是骂，打或是骂。ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากาก หน้ากาก是口罩，ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากาก 戴口罩。ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล 放糖加糖，ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล 放糖加糖。ขึ้นเสียงใส่ ขึ้นเสียงใส่ 不高兴的大声讲话或是骂人，ขึ้นเสียงใส่ ขึ้นเสียงใส่ บ้าง บ้าง 哪些有哪些บ้าง บ้าง 哪些有哪些บ้าง บ้าง มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง 有哪些这句我们可以用拿来问人家说今天有哪些或是有什么事มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง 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 有哪些และ และ是和 และ และ 和 และ 和 A และ B A และ B A 和 B 这个และ通常我们是前面跟后面它是要相等，如果是句子就句子，或是生词就生词。 A และ B A และ B A 和 B A และ B บทสนทนา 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 会话พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ พ่อ是爸爸 กับ它是与 แม่是妈妈พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ 爸爸与妈妈พ่อกับแม่ พ่อกับแม่它就是父母พ่อกับแม่ 爸爸与妈妈它就是父母พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ ไม่เคย不曾ไม่เคย不曾ทะเลาะกัน พ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกัน不曾吵架พ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกัน父母不曾吵架หรือ หรือ这个是发长音หรือ หรือ是或ด่า是骂หรือด่ากันหรือด่ากัน或骂彼此หรือด่ากันเลยครับเลยครับเลย它是在这边它是真的หรือด่ากันเลยครับหรือด่ากันเลยครับ或是骂彼此真的它意思就是或真的骂彼此หรือด่ากันเลยครับหรือด่ากันเลยครับพ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกัน父母不曾吵架หรือด่ากันเลยครับ或真的骂彼此พ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันหรือด่ากันเลยครับพ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันหรือด่ากันเลยครับ父母不曾吵架或真的骂彼此意思就是父母真的不曾吵架或骂彼此。这一句ไม่เคยกันเลยไม่เคยกันเลย意思是真的不曾ไม่เคย的前面是主词ไม่เคย的后面是接动词主词ไม่เคย动词กันเลย父母真的不曾吵架父母真的不曾吵架พ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันเลยพ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันเลย父母不曾真的吵架意思就是父母真的不曾吵架พ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันเลยพ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันเลย父母真的不曾吵架พ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันหรือด่ากันเลยครับพ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันหรือด่ากันเลยครับทั้งคู่ทั้งคู่是两个人ทั้งคู่ทั้งคู่มีโต้แย้งทั้งคู่มีโต้แย้ง两人会有争议ทั้งคู่มีโต้แย้งแกล้งว่ากันบ้างแกล้งว่ากันบ้าง会假装数落对方ทั้งคู่มีโต้แย้งแกล้งว่ากันบ้างทั้งคู่มีโต้แย้งแกล้งว่ากันบ้าง两人会有争议会假装数落对方มีกันบ้างมีกันบ้าง意思是会有些มี的前面是主词มี的后面是动词มี动词กันบ้าง主词มี动词กันบ้าง两人会有些争议两人会有些争议ทั้งคู่มีโต้แย้ง แกล้งว่ากันบ้าง ทั้งคู่มีโต้แย้ง แกล้งว่ากันบ้าง 两人会有些争议，会假装数落对方，意思就是两人会有争议，会假装数落对方。ทั้งคู่มีโต้แย้ง แกล้งว่ากันบ้าง ทั้งคู่มีโต้แย้ง แกล้งว่ากันบ้าง แต่ไม่เคย 但不曾 แต่ไม่เคย 但不曾 แต่ไม่เคย ขึ้นเสียง 不高兴地大声讲话 ขึ้นเสียง 不高兴地大声讲话 ใส่กันเลย 对彼此 ใส่กันเลย 对彼此 แต่ไม่เคยขึ้นเสียงใส่กันเลย แต่ไม่เคยขึ้นเสียงใส่กันเลย 但不曾 不高兴地大声讲话对彼此，意思就是但不曾对彼此不高兴地大声讲话，但不曾对彼此不高兴地大声讲话。แต่ไม่เคยขึ้นเสียงใส่กันเลย แต่ไม่เคยขึ้นเสียงใส่กันเลย ทั้งคู่มีโต้แย้ง แกล้งว่ากันบ้าง 两人会有争议，会假装数落对方，แต่ไม่เคยขึ้นเสียงใส่กันเลย 但不曾对彼此不高兴大声讲话。ทั้งคู่มีโต้แย้งแกล้งว่ากันบ้าง แต่ไม่เคยขึ้นเสียงใส่กันเลย 两人会有争议，会假装数落对方，但不曾对彼此不高兴地大声讲话。ทั้งคู่มีโต้แย้ง แกล้งว่ากันบ้าง แต่ไม่เคยขึ้นเสียงใส่กันเลย เขาโดน เขาโดน 他被 เขาโดน เขาโดน 他被 เขาโดน เพื่อนตวาด เขาโดนเพื่อนตวาด เขาโดนเพื่อนตวาด 他被朋友出声出气 เขาโดนเพื่อนตวาด และตะโกน 和大声 และตะโกน 和大声 และตะโกน ด่าคำหยาบ ด่าคำหยาบ 骂髒话 ด่าคำหยาบ 骂髒话 และตะโกน ด่าคำหยาบ และตะโกน ด่าคำหยาบ 和大声骂髒话 และตะโกนด่าคำหยาบ เสียเสียหายหาย เสียเสียหายหาย 它就是败坏或搞坏别人的名声 และตะโกนด่าคำหยาบ เสียเสียหายหาย 和大声骂髒话、败坏或搞坏别人的名声，意思就是和大声无礼地骂髒话 และตะโกนด่าคำหยาบเสียๆหายๆ และตะโกนด่าคำหยาบเสียๆหายๆ เขาโดนเพื่อนตวาด เขาโดนเพื่อนตวาด 他被朋友出声出气 และตะโกนด่าคำหยาบ 和大声骂髒话 เสียๆหายๆ เสียๆหายๆ และตะโกนด่าคำหยาบเสียๆหายๆ และตะโกนด่าคำหยาบเสียๆหายๆ 和大声无礼地骂髒话 เขาโดนเพื่อนตวาด และตะโกนด่าคำหยาบเสียๆหายๆ 他被朋友出声出气和大声无礼地骂髒话 เขาโดนเพื่อนตวาด และตะโกนด่าคำหยาบเสียๆหายๆ เขาโดนเพื่อนตวาด และตะโกนด่าคำหยาบเสียๆหายๆ เขาโดนเพื่อนตวาด และตะโกนด่าคำหยาบเสียๆหายๆ